นี่ห้ามจับนะ ถอยออกไปเลย
อะไรเนี่ย
รู้ไหมว่ากระเป๋าใบเนี่ยราคาแพงมากเลยนะ
ขอโทษนะคะ ฉันก็แค่อยากจะดูราคากระเป๋า ไม่ได้เหรอคะ
ถอยออกไปเลยนะ สวัสดีค่ะคุณซี
โห กระเป๋าใบนี้นี่สวยจังเลยนะคะ
ใช่ค่ะ กระเป๋าใบเนี้ยเหมาะกับรองเท้าคุณผู้หญิงมากเลยนะคะ
ขอโทษนะคะ ฉันขอดูราคาหน่อยได้ไหมคะ
นี่ ก็ได้ ดูแล้วเนี่ย ระวังจะเป็นลมเอานะ นี่
40,000เลยเหรอ
กระเป๋าใบนี้แค่40,000เองเหรอคะ
ใช่ค่ะ กระเป๋าใบเนี้ยถูกมากเลยนะคะกำลังลดราคาอยู่ด้วย
แต่ฉันมาดูก่อนนะคะ ฉันว่า
นี่คุณอยากได้แล้วมีปัญญาซื้อเหรอ ดูสภาพการแต่งตัวเธอแล้วเนี่ย ทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยถึง500หรือเปล่า แล้วดูไอ้สร้อยที่เธอใส่เนี่ย ซื้อมาจากตลาดนัดหรือเปล่า ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าไม่มีปัญญาซื้อเนี่ย ก็เชิญออกไปจากร้านฉันได้เลยไม่อย่างนั้นเนี่ย ฉันจะเรียกรปภ.มาลากตัวแกออกไป คุณซีคะ รับกระเป๋าใบนี้เลยไหมคะ เดี๋ยวฉันแพ็คใส่กล่องให้
พูดแบบนี้ใจร้ายเกินไปหรือเปล่า โอเค ฉันไปก็ได้
รับค่ะ แต่ฉันซื้อให้เธอ
กระเป๋าใบนี้สวยมากเลยนะคะ
ใช่สิคะ กระเป๋าใบนี้นี่เหมาะกับเธอมากเลยนะ ดีกว่ากระเป๋าผ้าใบนี้ตั้งเยอะอะ
ฉันขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ ที่ซื้อกระเป๋าให้ฉัน ฉันไม่รู้จะขอบคุณคุณยังไงดี
นี่ ผู้หญิงสวยๆอย่างเราเนี่ย ก็ต้องเหมาะกับอะไรสวยๆงามๆสิ ฉันคิดว่าคนสวยอย่างเธอเนี่ย น่าจะหาผู้ชายเปย์หนักๆได้ไม่ยากหรอกนะ
นี่คุณหมายความว่ายังไงอะคะ
คือฉันกำลังจะไปเดทกับหนุ่มนักธุรกิจอะแล้วบังเอิญว่าเขาอะก็พาเพื่อนมาด้วย หนึ่งในนั้นเนี่ยคือคนที่จ่ายค่ากระเป๋าให้เธอ ถ้าเธอตอบตกลงเนี่ย เชื่อฉันเลยว่าเธอจะไม่มีปัญหาเรื่องเงินอีกเลย
ฟังดูแล้วแปลกๆนะคะ งั้น ฉันเอากระเป๋าคืนคุณดีกว่าค่ะ
นี่ คนสวยอย่างเราเนี่ย ไม่เหมาะกับอะไรจนๆหรอกนะ เราควรมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ ถ้าเธอตอบตกลง ชีวิตเธอจะเปลี่ยนไปตลอดกาลน้องคะ เอาชุดสวยๆในร้านมาให้ผู้หญิงคนนี้ลองได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
โอ้ย นี่คุณเห็นราคาอาหารร้านนี้ไหมอะแพงหูฉีกเลยอะ
เรื่องเงินเนี่ยไม่ใช่ปัญหาของเรา นู่นเจ้าภาพมาแล้ว
สวัสดีครับสาวๆ รอกันนานไหมครับ โอ้โห คุณซีเนี่ย สวยกว่าในรูปอีกนะครับ
แหมพี่นี่ปากหวานจังเลยนะคะ
แล้วนี่คุณคือ
มะนาว แพทริกไงแพทริกคนที่ฉันเล่าให้ฟังอะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณแพทริก
ครับ
คุณแพทริกคะมะนาวเนี่ยชอบกระเป๋าที่คุณซื้อให้มากเลยนะคะ
กระเป๋าใบเนี้ย ราคาแพงมากเลยนะครับ ผมหวังว่าเพื่อนคุณจะรู้นะ ว่าต้องตอบแทนยังไง
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณแพทริก
เฮ้ย ขอโทษเลยนะ เดี๋ยวพี่ขอไปรับโทรศัพท์แป๊บนึง ฮัลโหลสวัสดีครับ
มะนาวเดี๋ยวฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ดูแลคุณแพทริกดีๆล่ะอย่าให้เขาเบื่อ
ปกติคุณทำงานอะไรเหรอคะ
เท่าไหร่
อะไรคะ
ผมไม่ชอบเสียเวลานะ คุณบอกชื่อแล้วก็ราคามาได้เลย
นี่คุณพูดเรื่องอะไรอะคะ
นี่ คุณแกล้งโง่หรือเปล่านะฮะ ก็ค่าตัวคุณไง ที่เราจะไปสนุกกันคืนนี้
นี่คุณ
เท่าไหร่ว่ามา100,000 200,000 300,000
คุณคะ ฉันไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะคุณคิดผิดแล้วค่ะ
นี่ คุณนี่เรียกค่าตัวเก่งเหมือนกันนะ ถ้างั้น400,000 500,000เลย
นี่คุณจะบ้าไปแล้วหรือไงฮะ
เอานี่จะไปไหนอะ
มะนาวเธอจะไปไหนอะ
ฉันอยู่ที่นี่ต่อไม่ได้ละผู้ชายที่นี่มันน่าขยะแขยง
พวกเขามีเงินพวกเขาจะทำอะไรก็ได้
แต่ฉันไม่อยากเป็นสิ่งของเธอเข้าใจปะ
นี่มะนาว เขาจ่ายเงินค่ากระเป๋าให้เธอแล้วนะและฉันก็สัญญากับเขาไว้แล้วว่าจะหาผู้หญิงดีๆให้เขาในคืนนี้ ถ้าคิดว่าตัวเองสูงส่งมากพอเนี่ยก็หาเงินไปคืนเขาสิ
แต่เธอก็รู้นี่ ฉันไม่มีเงินคืนให้เขาหรอก
น่าสงสารจังเลยนะ เธอก็ช่วยเลือกทางฉลาดฉลาดให้ตัวเองสิ
แต่ฉันไม่อยากขายตัวเองเหมือนกับสิ่งของพวกนั้น
จะแคร์ไปทำไมอะต่อให้เราเป็นสิ่งของ เราก็เป็นสิ่งของราคาแพง มะนาว อย่าทำให้ฉันผิดหวัง พี่ยิน นี่มันอะไรอะคะ แล้วนี่เขาคือใครอะ
นี่เยลลี่อ่ะ พอดีเราเพิ่งรู้จักกันเมื่อกี้
สวัสดีจ้ะ
แต่นี่มันเดทของหนูนะคะ
<laughs> พี่อย่าไปแกล้งเธอสิคะ ดูสิ เธองงไปหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะ นั่นมันสร้อยที่พี่สัญญาว่าจะให้หนูนี่
ตอนแรกมันก็ใช่อ่ะ แต่ตอนเนี้ยพี่เปลี่ยนใจให้เยลลี่แล้วอ่ะ เยลลี่คะ หนูอยากไปห้องพี่ไหม ห้องพี่มีแมวด้วยนะ
ไปสิคะ หนูชอบแมวมาก
โอเคครับ ไปกันดีกว่า
พี่ยิน
อ้ายนี่น่าจะพอค่าแท็กซี่กลับบ้านนะ บาย
บ๊ายบายนะจ๊ะ
ไปดีกว่าครับ
ทำไมเขาถึงทำกับฉันแบบนี้อะ
ก็เพราะว่าเธอตั้งราคาตัวเองไว้แพงไง พอเขาเจอคนที่ถูกกว่าเนี่ย เขาก็เลยไป
นี่คุณ สรุปจะเปลี่ยนใจไปกับผมได้ยังไง
อะไรอีกเนี่ย ไม่จบไม่สิ้นสักที อ่ะ นี่กระเป๋าของคุณ เอาคืนไปเลยไม่เอามาละ
นี่ หรือว่าคุณอยากจะได้ของที่มันแพงกว่านี้ได้นะ คุณนี่ ขายเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ผมนี่ชอบเลยอะ
นี่คุณ ฉันไม่สนหรอกนะว่าคุณจะเป็นใคร ทำงานอะไรมาจากไหน เงินเดือนต่อเดือนเท่าไหร่ แต่ฉันจะบอกให้คุณรู้ไว้นะ ฉันไม่ใช่สิ่งของที่คุณจะเอาเงินมาซื้อฉันได้ เข้าใจปะ แล้วฉันก็ไม่ยอมให้ใครทำเหมือนว่าฉันเป็นสิ่งของอีก
นี่คุณ
รำคาญว่ะ จะไปไหนก็ไป
คุณ มะนาว ในที่สุดผมก็หาคุณเจอสักที
ตามหาฉันเนี่ยนะ
มะนาว ผมรู้นะวันนั้นน่ะ ผมทำตัวไม่ดีใส่คุณมากๆเลยอะ แต่วันนี้ ผมอยากจะมาขอคุณแต่งงาน
ฮะ ขอฉันแต่งงานเนี่ยนะ
คุณรู้ไหม ที่ผ่านมา ผมเดทกับผู้หญิงเป็นร้อยเป็นพันคนเลยนะ ทุกคนที่เข้ามาหาผมอะก็หวังที่จะได้เงินของผมทั้งนั้นแหละ ผมก็เลยอยากจะได้ผู้หญิงที่ไม่สนใจเรื่องเงินเรื่องฐานะหรือว่าเรื่องหน้าที่การงานของผมอะ ผมเคยเกือบคิดแล้วนะว่ามันคงเป็นไปไม่ได้แน่จนผมได้มาเจอคุณ ผมรู้นะมะนาว ว่าฟังแล้วมันดูแปลกแล้วก็ บ้ามากๆเลยใช่ปะ
เดี๋ยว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  นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
แต่งงานกับผมนะ
ฮะ นี่จริงจังปะเนี่ย แหวนเพชร ไม่เอาอ่ะ
ฮะ มะนาวคุณดูนี่นะแหวนเพชรวงเนี้ยมันเพชรแท้เลยนะทำไม คุณไม่ยอมแต่งอ่ะ
ก็ฉันไม่ใช่คนเห็นแก่เงินนี่และฉันก็ใช้ชีวิตพอเพียงแบบมีความสุขแล้วด้วยไปกันละ สู้ๆนะ
แล้วเขาได้ลองให้คุณ เห่าดูบ้างหรือเปล่า
ฉันต้องเห่าด้วยเหรอคะ
ใช่ครับคุณต้องลองเห่านะครับเพราะมันจะช่วยในเรื่องของ
เดี๋ยวค่ะคุณหมอคือว่าฉันว่า
คุณครับ คุณต้องลองเห่านะครับเพราะว่ามันจะช่วยในเรื่อง
โอเคค่ะ คุณหมอน่าจะเคยแจ้งฉันแล้วล่ะค่ะคุณหมอแต่ฉันคงลืมเองค่ะ
โอเคครับ งั้น คุณช่วยลองเห่าให้หมอฟังหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ห้อง
ไม่ค่อยดีเลยครับหมอขอแรงกว่านี้อีกครับ
ห้อง
ดีขึ้นครับแต่หมออยากได้แรงๆแบบห้องๆแบบนี้เลยครับ
ห้องห้อง
แบบนั้นแหละครับแต่หมออยากได้แบบ แรงที่สุดเลยครับ ลองดูครับ
โอเคยินขอบคุณแกมากเลยนะวันนี้แกทำให้ฉันมีความสุขมากเลยอะ
นี่มันเรื่องอะไรคะ
นี่ค่าจ้างของแกเอาไปหมดเลย
ขอบใจแกมากนะ
มะนาวหนูหัวเราะทำไมนี่ไข่มุกเขาป่วยจริงจังอยู่นะ
ใช่ครับเธอป่วยจริงจังมากด้วยแต่เป็นโรคฉ้อโกงนะครับ
ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะพี่บอสต่างหากเราเป็นคนสั่งให้ฉันทำทุกอย่างเลยอะ
ไข่มุกคือมะนาวคือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
คุณก็ด้วยนะครับคุณบอส ป่วยเป็นโรคเดียวกันเลย
มะนาวคือพี่เบื่อหน้าไอ้หมอนี่เต็มทีแล้วพามาอะไรก็ไม่รู้พี่ไปก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเป็นหนูเนี่ย หนูไม่ทำแบบนี้นะ เพราะว่าตอนนี้ ตำรวจรออยู่ข้างนอก
หมายความว่าไงที่รัก
ก็หมายความว่าพี่แสดงละครใส่หนู หนูก็แค่แสดงกลับแต่แค่ตอนนี้หนูเป็นผู้กำกับเฉยๆ ส่วนยีนเนี่ยเขาเป็นเพื่อนหนูจริงๆค่ะ แต่เขาไม่ใช่หมอ เขาเป็นตำรวจ
มะนาวคือฉันไม่ได้ตั้งใจจะหลอกเธอเลยนะที่ฉันทำไปเนี่ยฉันไม่รู้เรื่องเลยอะพี่บอสต่างหากสั่งให้ฉันทำทุกอย่างเลยฉันไม่รู้เรื่องเลยนะฉันพูดจริง
เอาอีนี่หุบปากเลยนะ คือมันแบล็กเมลพี่แล้วมันก็ขู่พี่ให้พี่ทำแบบนี้พี่ไม่รู้เรื่องจริง
อ๋อ เหรอคะ
มะนาวเคนกับที่เราเป็นแฟนกันนะคือเรามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรายังไม่ได้ทำร่วมกันเลยทั้งแต่งงานทั้งไปเที่ยวโอ้ยใช่ไหมจ๊ะ
จริงด้วย พี่บอสหนูต้องรีบไปสนามบินละหนูคงรอพี่ไปด้วยไม่ได้แล้วแหละเนาะ ไปก่อนนะอยู่ในคุกให้สนุกล่ะ
เอ้ย มะนาว พี่คนเดียวเลยเนี่ย
คุณบอส คุณไข่มุก คุณสองคนถูกจับแล้วครับ ข้อหาฉ้อโกง
โอ๊ย คุณตำรวจคะฉันไม่รู้เรื่องเลยนะคะ
คุณสองคนมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดนะครับ เพราะทุกคำพูดของพวกคุณจะถูกนำมาใช้ในชั้นศาล เอาตัวไป
ไข่มุกไม่โอ๊ยคุณตำรวจค่อยๆจับสิครับผมเป็นประชาชนคนหนึ่งเลยครับ